สวัสดีครับ กลับมากับช่องลุงพลซื้อป้าแตนจ่ายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพามาเล่นสูตรวิ่งบนนะครับ โดยสูตรนี้ใช้ไม่ยากเลย คำนวณมือเอาก็ยังได้นะครับ สูตรผมก็จะมีสิบบนบวกสิบล่างนะครับ เราก็จะไปดูที่ผลหวยกันก่อนเลยว่า รอบล่าสุดออกอะไรนะครับผม รอบล่าสุดออกสี่ สาม แปดกับศูนย์ หนึ่งนะครับเอาหลักสิบของบนแล้วก็เอาหลักสิบข้างล่างแล้วก็เอาหลักสิบของล่างมาใส่ในสูตรนะครับ สิบบนรอบนี้ก็จะเป็นสามนะครับ สิบล่างก็จะเป็นศูนย์นะครับ เราใช้เอาสองอันนี้มาบวกกันก็เท่ากับสามนะครับผม แล้วก็เอาผลที่ได้ข้างบนเนี่ยมาบวกกับสองแล้วบวกกับสามนะครับ ได้ห้ากับหกมาครับ เราก็จะไปแทงหวยกันเลยยี่กี่หนึ่งสองสามนะครับกดไปที่เลขวิ่งครับวิ่งบนอย่างเดียวนะครับผม กดห้ากับหกไปเลย รอบนี้ก็จะเล่นตาละ รอบนี้ก็จะเล่นตาละ สองพันห้าร้อย นะครับ สองตัวก็ ห้าพัน วางเดิมพันได้เลยครับ สูตรนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับทุกคนสามารถนำไปใช้ได้กับทุกเว็บเลยส่วนใครอยากได้สูตรใหม่ๆหรือสูตรหรือสูตรที่ใช้อยู่ปัจจุบันไม่เข้าแล้วสามารถแอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอด samartpro นะครับมีสูตรอัปเดตใหม่ทุกวัน และเลขก็จะมีแอดมินคอยวางให้เราไม่ต้องเสียเวลาคำนวณเลยทีเดียว ไปดูกันครับว่าจะถูกหรือเปล่า ถูกมาแล้วนะครับ แปดพัน บาทเน้นๆเลยนะครับสูตรวิ่งบนนี่ สูตรวิ่งบนนี้สามารถใช้ได้จริงนะครับสามารถแบบเอาไปคำนวณที่ไหนก็ได้นะครับในที่เป็นยี่กี่ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะครับผม หวย สล็อตคาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอด samartpro